ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแต่งดอกด้วยแล้วก็ตัดแกะ
จะมาตัดไอ้กิ่งเป็นฟิวพาเลียมนะครับ
กิ่งที่มันแห้งออกนะคะ ทุกคน
เนี่ยมันแห้งกิ่งแห้ง
เนี่ยกิ่งมันแห้งมันออกดอกเยอะ
ยังไม่แต่งหรอกแต่ว่าเรา ไม่ถือว่าแต่งนะครับ เพราะว่าต้นนี้ไม่สมบูรณ์
ไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะแต่ว่าดอก
มันเป็นกิ่งแห้งหลายกิ่งอยู่เราตัดลงมาเห็นไหมเนี่ยยอดก็แห้งฮะนั่นน่ะหลักฐานนะเอาดูหน่อยสองยอดนะ
นี่นี่นี่ นี่ ยอดแห้งนะเราตัดทิ้งไปเลยนะคะ ทุกคน
เอาขึ้นมาให้ดูหน่อย
มันอาจจะเป็นแบบโรคเข้านะคะ
เนี่ย
ทุกคน
ซิลเวเลียมใช่ไหม
แน่นอนเลยอาจจะเป็นพวกฟิวเนี่ยกิ่งแห้ง
กิ่งแห้งเราก็เลยตัดออกไม่ให้มัน
ตัดวงจรไปเลยนะคะ
ลุกลามลงมาเรื่อย
นี่ทุกคน แล้วก็มี
ถ้าไม่ตัดมันจะลามนะครับเนี่ยกิ่งนี้แห้งแล้วเนี่ย
นี่ใช่นี่กิ่งนี้เราก็จะตัดเลยนะคะ
เราจะตัดแล้ว
เอาเลื่อย
เลื่อยตัดกิ่งใหญ่เราต้องใช้เลื่อยหน่อย เนี่ยเห็นไหมแห้งเลยนะครับเนี่ย
นี่ แห้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมสุดยอดเลย
แห้ง ฟิวนะฟิว
ต้องกำจัดออกนะคะ เดี๋ยวเขาจะเข้าต้นเนาะ
แล้วก็มีกรรไกรมีเลื่อยนะครับ แล้วก็ดอกมันเยอะ
ดอกเยอะ เราไม่ต้องเอาเยอะเนาะ
เราจะรูดออกมามันอยากได้เยอะอยู่ทีนี้มันไม่สมบูรณ์ต้องเอาออกนะครับ
พ่อเนาะ เพราะว่า มันไม่แข็งแรงเนาะเราก็เอาออกไปให้มันเหลือน้อยๆเนาะ
เนี่ย มันเหลือน้อยๆเพราะว่าเราจะแขวนไม่กี่ลูกเองนะครับ
เอาสัก
ต้นไหนไม่สมบูรณ์เราก็เก็บออกนี้เลย
แขวนไว้สัก 2-3 ลูกก็พอละต้นไหนที่ไม่แข็งแรงอะนะ
ต้นไม่แข็งแรงแล้วก็
ก็ต้องดูด้วยแล้วก็เอาเลือกดอกไว้
ต้องดูด้วย เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ออกไปเลยเนี่ย
นี่ กิ่งนี้เยอะเลยนะคะ ทุกคน
เอาออกไปเลยเนี่ย อย่างเงี้ยปลายกิ่งแล้วก็รูดออกไปเลยนะครับ
รูดเลยนะ
เอาแค่นี้ก็พอละ
อ่ะแค่นี้เนาะห้อยแค่นี้
นี่แค่นี้พอละ
แล้วตัวนี้ก็เอาออก
ออกไปเล็กเกิน
ออกไปแล้วนี่แล้วกิ่งนี้ล่ะ
เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย อย่างนี้แล้วก็ออกไปเลยนี่อย่างเงี้ยก็ออกไปเลยเนี่ย
อันนี้เอาไหม อันนี้เอาไว้ไหมคนละรุ่นเนี่ย
ไอ้ตัวใหญ่ๆนี่เอาไว้ก่อน
ดูก่อนเลี้ยงดูเล่นก่อนเลยเล็กๆเอาออกเลยไหมพ่อ
เล็กๆเอาออกเลย
นี่อย่างเงี้ยเอาออกไปเลย
อย่างนี้เอาออกให้หมดเลย
เอาไว้รุ่นเดียวเนาะ
เพื่อไม่ให้มันโทรมต้นนะครับเพราะว่า
เนี่ย
ฟิวก็จะกินด้วย
แล้วนี่เนี่ยไกลๆก็เอาออกไหมเหรอ
นะ เอาออกปลายกิ่งนี้เอาออก
เอาออกไปเลยนะคะ ทุกคน เราจะเอาไว้แค่เฉพาะที่เราจะ
ที่ออก
เลี้ยงก็พอตรงที่จุดแบบว่าเขาเลี้ยงได้อาหารเยอะอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน
ปลายกิ่งมันเขาไม่นิยมไว้มันจะหักกิ่งเรา
นะ นี่ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ ทุกคนนี่เล็กๆอย่างนี้ก็
อันนี้ก็เยอะแล้วเดี๋ยวก็เลือกออกอีกเหมือนเดิมเนี่ยอย่างนี้ก็ออก
<laughs> หลุดแล้วค่ะ <laughs> หลุดแล้ว <laughs> หลุดเลย
อย่าไปเอาออกมาก
แล้วกิ่งนี้ล่ะคะนี่แถวเนี้ยเอาออกไหม
เอาตัวนี้ออกไป
เอาออกไปเนาะให้มันเหลือแค่นี้ก็พอแล้วมั้งพอเนาะ
เอาไว้ตรงนี้ด้วยโชว์สักอันหนึ่ง
เนี่ยเหรอ
เอาตรงนี้ค่อยๆเอาออก
ค่อยๆเลือกเนาะค่ะทุกคนมัน
เดี๋ยวตัวไหนไม่พัฒนาเราออกอีก
เดี๋ยวค่อยๆเลือกไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ
ค่อยๆเลือก
ทุกคน
ไม่ได้แขวนเยอะขนาดนั้น
แค่นี้
บางคนเอาไว้เต็มเลย
บางคนก็นู่นไปเลือกช่วงมะเขือพวงใหญ่ใกล้ๆช่วงนั้นน่ะ
เสียดาย
ก็เสียดายอยู่ อันนี้ก็เสียดายนะคะ แต่ว่าเราก็
ไม่มันเล็กอย่างนี้ไม่เสียดายหรอก
เนาะมันเล็กอยู่
มันเล็กอยู่
<laughs> บางคนไม่กล้าเลือกช่วงเล็กๆแบบนี้เนาะ เขาก็เอาไว้จนแบบเป็นมะเขือพวงใหญ่แล้วค่อยไปเลือกทีนึงฉันว่าคิดว่ามันเสียพลังงานต้นมากกว่านะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปดูอีก ต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกิ่งแห้งเหมือนกันเดี๋ยวไปตัดออกนะคะเพื่อน